สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกันเด้อ
เด้อ เอฟซีเอ้ย กินข้าวกับก้อยบักหอย
ใส่ก้อยบักหอย
เด้อ ก้อยบักหอย ปิ้งปลา ตำบักถั่ว
นี่นี่ เมนูแลงนี้นะคะ
แซ่บหลาย
ปลาเนื้ออ่อน นี่ตำบักถั่ว เบิ่ง เบิ่งอยากโซ่นี่นะ นำเสนอนะคะ แอดตำเองนะคะ นี่นะคะ มันต้องแซ่บ
พูด
มีตอนปลาร้านะ ตำบักถั่วจากสวนสดๆ ก้อยหอยฝีมือป้าอ่อนอันนี้ เฮ็ดคนละเมนู
อันนี้ลวกผักหอม
ลวกผักหอม ผักหอม ผักหอมนะ คนบางคนว่าบ่หิวว่าซั่น กินก่อนหมู่ แซ่บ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  เบะ สีกปลาแดกนี่เด้อนั่นเด้อ ข้อยใส่สองตอนบ่ ตำบักถั่วแซ่บแซ่บ
อันนี้ผักนอกแม่
เออ เออ เอาไปใกล้ๆ อีเบะบนผักนอกนะ เบะ อันนี้ผักนอก ผักนอกก็เก็บมาสดๆ นะเบะ มันเป็นตึกปลาเมื่อนี่
โอ้ย ว่าตอนปลาแดกมันเป็นมะขาม
ตึกปลาได้ทั้งบักหอยเชอรี่ ทั้งปลา ปู่พองเพิ่นกินกับหยังเนาะ ปู่พอง เบะ ได้โทรหาเราอยู่บ่
ปู่พองบ่มีโทรศัพท์
เอาบ่มีโทรศัพท์
โทรหาหลานเด้ โทรหาบ่าวนุเอา ถ้าอยากคุยกับเรา มื้ออื่นยังต่อสายให้ ถ้าอยากคุย คุยอยู่บ่ มื้ออื่นจะคุย
เขาบ่มาส่งเราก็อยู่หั่นแหละ แซ่บแซ่บ นุ่นอ่อน อันนี้พ่อผมลวกบ่
ผักหอม ผักหอม
ผักหอมกับยอดพริกแม่ ยอดพริก ผักหอมกับยอดพริก กินกับป่นแซ่บ แซ่บบ่
แซ่บแม่
มันหอมกว่ายอดพริก
เพิ่นบอกเฮาว่าเพิ่นบ่อยากดอก เพิ่นกินแล้วหว่างแลงนี่เพิ่นว่า หว่าง 6 โมงนี่ เพิ่นโทรหาเฮามาอยู่บ่ ก็เลยถามว่าได้หยังกินแลง เพิ่นว่า โอ้ย กินแล้วบ่อยากพุ่นน่ะ
เพิ่นเว้านำ
กินก่อนหมู่
เพิ่นเว้านำเอื้อยอยู่
พุ่นน่ะ สีกปลาแดกบาดนี้
สีกปลาแดกปานดอกอ๋อพี่น้อง
โซ่แน่ โซ่ตอนปลาแดก
แซ่บหลายหา ปลาแดกก็แซ่บหลาย ไปตำถั่ว
น้ำลายเหี่ย
เหล้าใส่ผักนอกนะเบ๊ะ
ผักนอกก็จะเฒ่าเนาะ ยำบ่ได้เลย
มา มา ป้าออนเข้ามา โอ้ ข้าวก็เหนียวเหนียว
เหนียวตัวยังว่าจะอุ่น
โอ้ย อุ่นรสอีแม่มันจังแซ่บนี่ล่ะ มากินมากินมาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้เป็นตาแซ่บก้อยหอยเนี่ย มันบ่ถึง แบบเนาะ อืม โอ้ยก้อยหอยแม่ อืม อืม ครับครับ มีจะเป็ดก็ดีเลยเนาะ กินเขาก็สิหวานในจ่อย
โอ้ยมันก็จะเอาไปกิน
แม่มาแม่อืม
กินอยู่หนองปลาบ่
อืม เบิ่งส้มปลา ปลาโถส้มปลาดู
นี่ไปใช้ลายเด้อ
อืม จ้ะ
จานแม่
ไม่ถึงเสียดายเนาะทอด ทอดเนี่ยมันเหลืองๆเนี่ยค่ะ มากเปรี้ยวๆแบบนี้น่ะ ไม่ต้องใส่หลายนะจะเขาเลยเหรอ
อันนี้ก็ดองมืออื้อ
ยังบ่ลวกอยู่ดอกมะอื้อเอามาอย่างนี้เจ้าสิกินดิบบ่
บ่ มาแล้วเอา
เอามาแต่ใส่
กินหนึ่ง
เอามาแต่ใส่ดอกมะอื้อ
มันลูกมันหลานบอกมาให้มันไทยแหละ
เออ
เบ๊ะช่วยเอฟซี
หนึ่งหรือลวกไว้
อืม
เป็นถุงนะ
ลวกกินกับป่น
เป็นถุงนะ
ดอกมะอื้องามงามค่ะ ผักเยอะแยะเลยนะ
ย่านอีหมอนอยู่
เออ ครับผม หนึ่ง ยอดบักอื้อเจ้าผู้ใดเอามาให้เบะบ่รู้ว่าติ
ย่านแม่หมอนอย่างว่าอีเบลงไปไต่นะเขามาปลาเลย ย่านแม่หมอน
จักไผเอามาให้บ่ฮู้เด้อค่ะ เบะลงไปอันในบ้านเขาจะเอามาให้
ลูกหลานนี่ล่ะ
เออ
มันเฮ็ดสวนมาอื้อ
ลูกหลานญาติพี่น้อง
เออ
ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะเอามาให้นะคะ
เอาปลูก
แบ่งปันกันกินนะคะ
ขายดอกมันเนาะ
เนื่องไว้กินกระป่นเนาะเบะเนาะ
เออ
ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บแล้วนี่
ใส่แกงหน่อไม้นึ่ง
เพิ่นปลูกขายเนาะปลูกหลายแท้เนาะ
โอ้ย
เรียบร้อยภารกิจค่ำคืนนี้ของยาพานะคะ
เรียบร้อย
เฮ็ดหยังต่อปะนี่
สิไปตำสาดก็จะน้อยใส่ก็ตำหมา
เออ
ตำสาดก็นี่ มันฝนตก
ฝนตก ไปตำสาดบ้าน ซื้อมาให้และเด้อน้ำอ้อยเด้อน้ำอ้อยกับน้ำตาลซื้อมาให้และเด้อ
นั่นล่ะ
เพิ่นอยากได้
เอามะพร้าวน้ำนั้น
เพิ่นสิกวนอันมะขามเด้อค่ะ
ก็มะขามบัดกิน
ก็เลยซื้อน้ำอ้อยมาให้เพิ่นพุ่นน่ะ กินข้าวอิ่มแก้ข้าวจักหน่อยอีหยังเนี่ยเขาเรียกว่าหยัง
อีหยังเนี่ย
ฮะ กินเบะการบักพริกน้ำมันจะมีผักสลัดอยู่ในถุงมันเลย นี่เด้เบะกินผักสลัดน้ำเอานี่ เอากัดบักพริกนะมันจังแซ่บ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
เขาเรียกว่าหยังล่ะ
มาจาก
เคยกินอยู่บ่
เคยอยู่
โดนแล้ว จำบ่ได้แล้ว อีหยังก็สาคูสาขี้อย่างนี้ล่ะ เอิ้นสาคูมั้ง
เขาเจ้าฮ้องอิหยังเนาะ
สาคูนั่นล่ะเบะ พวกก็เอิ้นบ่เถอะ อันกัดบักพริกนะมันยังแซ่บ เออ นั่นล่ะ แซ่บอยู่บ่ กินให้มันเบิดเลย
แซ่บ น้ำพริกก็หวาน
เพิ่นน่ะ อู้ย ปากหวานขนาด ยายพา
อืม
สงสัยสิได้กินอีกอยู่ดอกเทื่อหน้า ถ้าย่องว่าแซ่บ เออ กัดเข้าไปพักน่ะ
อ้าว
ทรงคือหนาวแฮงเนาะ
เย็น ฝนตกว่าน้ำฝนก็เย็นเย็น
จักเอิ้นอิหยังก็เบะ เขาก็เอิ้นบ่ถืกคือกันนั่นล่ะ สาคูนั่นล่ะ จักใส่อิหยังมัน
ก็ฮ้องอิหยังด้วย
กินเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เบิ่งย่าพากินสาคูอ่างเด้อค่ะ
ใส่ละมันพริกหวานก็ได้
เบิดแล้วบ่บักพริก เออ นั่นล่ะ กัดเอาโลด บักพริกหวานนั่น
สิออกก็บ่ออกวะ เขาฮ้อง แซ่บอยู่
จักฮ้องอีหยัง
เออ
ฮ้องอีหยังก็กินโลด
เอามาหั่นล่ะ
เดี๋ยวมาเทื่อหน้าสิซื้อมาให้กินอีก โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
พริกหวานดีเลยค่ะ
เออ กินโลดบักพริกหวานนะ
บ่เผ็ด